สวัสดีครับ ผม Captain Cat วันนี้จะมาแนะนำมังฮวา 8 เรื่อง จาก webtoons ที่มีตัวเอกย้อนกลับไปแก้ไขอดีตหรือกลับชาติมาเกิด ใน 8 เรื่องนี้ที่จะแนะนำไม่ได้มีการจัดอันดับนะครับ เพราะแต่ละเรื่องก็สนุกไปกันคนละแบบคนละรสชาติ อย่ารอช้าดีกว่าไปชมกันเลย เรื่องแรก ชื่อเรื่องว่าเกิดใหม่นักรบพันระห่ำ ปฐมบทของเรื่องเริ่มต้นด้วย ได้เกิดสงครามระหว่างเผ่าปีศาจและเผ่ามนุษย์เหลือเพียงมนุษย์คนสุดท้ายที่เหลือตัวคนเดียวและกำลังต่อกรกับราชาปีศาจนามว่าทาทารอส เขาไม่สามารถต่อกรได้แม้แต่น้อย และนามของมนุษย์ผู้นี้คือเซเฟอร์ ทางเลือกสุดท้ายที่ราชาปีศาจมอบให้คือ มารับใช้ข้าซะ และไปพิชิตทุกๆโลกด้วยกันรวมถึงดินแดนเทพเจ้าด้วย แต่แท้จริงแล้วมันแค่อยากเห็นความน่าสมเพชของมนุษย์ที่หมดทางเลือก เซเฟอร์นั้นรู้ดี และนี่คือคำตอบที่เซเฟอร์ให้ เอาไปเลย โคตรเท่เลยแหละครับ และระเบิดตัวเองทันใดนั้น หลังจากความตายเซเฟอร์ก็ได้ปรากฏตัวที่เหล่าเทพอาศัยอยู่ เดิมทีจะต้องไปปรโลกทันที แต่เทพเจ้าสูงสุดตัดสินใจจะส่งเซเฟอร์ไปยังอดีต โดยคงความทรงจำไว้เพื่อมอบโอกาสในการเปลี่ยนบทสรุป เซเฟอร์นั้นรู้ดีว่าของฟรีไม่มีบนโลก พวกเทพนั้นแค่อยากเห็นความบันเทิงที่มากกว่านี้ทำให้เซเฟอร์โมโหอย่างมาก เทพนั้นเห็นเรื่องราวผ่านมาของเซเฟอร์เป็นแค่เรื่องสนุก แต่เซเฟอร์ก็ไม่สามารถต่อกรได้ในตอนนี้ เทพเจ้าจึงส่งเซเฟอร์ไปเกิด โดยย้อนเวลาไป 5 ปีก่อนตาย ซึ่งตอนนั้นเซเฟอร์เป็นทาส เป็นทาสไม่พอยังมีหนี้สินที่ต้องใช้อีก หลังจากนั้นเซเฟอร์ก็ได้เริ่มแผนการเปลี่ยนบทสรุปของชีวิตเขา หรือว่าเขาจะเป็นเพียงตัวตลกของเหล่าเทพ ไปลุ้นต่อกันได้ที่เกิดใหม่นักรบพันระห่ำบน webtoons จากที่ผมได้อ่านมาจบซีซั่นหนึ่งแล้วอ่ะ ส่วนตัวนั้นชอบมากนะ โดยลายเส้นที่สวยคมและเนื้อเรื่องที่เข้มข้นอ่ะ ตัวละครหลักที่มีภูมิหลังค่อนข้างน่าสนใจ รวมถึงความฉลาดของตัวเอกอย่างเซเฟอร์ที่พยายามจะเปลี่ยนบทสรุป เพื่อเขาจะไม่แพ้ให้กับเผ่าปีศาจและไม่ยอมเป็นแค่ความบันเทิงของเทพเจ้า อ่านเลยสนุกมาก ตอนนี้มีถึง2ซีซั่นแล้วนะ เรื่องต่อมาขอแนะนำหวนคืนสู่ฮวาซาน เรื่องนี้ค่อนข้างดังมากๆเลยแหละครับ และงานภาพก็สวยโคตรๆเลย เปิดมาก็เกิดสงครามระหว่างสำนักฮาวาซานกับเผ่ามารไร้การยื่นมือมาช่วยจากสำนักอื่นๆ อาจารย์ศิษย์พวกพ้องตายหมด ทั้งหมดคือฝีมือของเจ้าลัทธิแห่งมารหรือเทพมาร สภาพของชองมยองนั้นเหลือเพียงแขนข้างเดียวไว้กวัดแกว่งดาบ เทพมารนั้นได้ชมเชย ดาบแห่งวาซานนั้นแข็งแกร่งมาก ถ้ามีเวลาอีกสักวันหนึ่ง ตนจะได้เป็นจอมมารที่แท้จริง และได้บอกทิ้งท้ายว่ามันยังไม่จบสิ้น มารจะกลับมา เผ่ามารจะกลับมาอีกครั้ง แม้ว่าชองมยองจะปราบเทพมารไปได้ แต่เจ้าตัวก็เสียชีวิตหลังจากนั้นด้วย และหลังจากนั้น 100 ปีให้หลัง ชองมยองก็ได้สติมาในร่างของเด็กยาจกคนหนึ่ง และที่ที่แรกที่เขาต้องการมุ่งหน้าไปคือสำนักฮาวาซาน ชองมยองได้สละชีพเพื่อปกป้องโลก แต่สิ่งที่เขาได้มาเห็นตรงหน้าคือสำนักฮาวาซานที่ไร้ชื่อและไม่มียอดฝีมือ ถูกลืมทั้งที่เป็นสำนักที่เคยกอบกู้โลกไว้ และเป้าหมายของเขาก็คือเพื่อจะฟื้นฟูฮาวาซานและรับมือกับเผ่ามารที่อาจกลับมาได้ทุกเมื่อ ชองมยองจะทำได้ไหม ไปลุ้นต่อกันที่หวนคืนสู่ฮาวาซานนะครับ บอกได้เลยนะครับว่าเรื่องนี้มันแบบเฮ้ยลายเส้นสวยน่าดึงดูดมากจริงๆอ่ะและบอกเลยว่ามีหลายอารมณ์ในเรื่องมากตอนต่อสู้ลายเส้นก็สวยสุดๆตอนเศร้าก็ดึงอารมณ์ได้ดีแถมยังมีเนื้อเรื่องที่ตลกผ่อนคลายอ่านไปขำไปเลยแหละครับ เรื่องนี้ก็มีถึง2ซีซั่นแล้วนะไปตามกันได้เลย ถัดมาเรื่องที่จะแนะนำ Villain to Kill ว่าด้วยเรื่องทายาทแห่งทิวาการและทายาทแห่งรัตติกาลต่างฝ่ายต่างเหยียดหยามซึ่งกันและกันและให้เปรียบก็คือขั้วตรงข้ามอย่างดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์กลางวันกลางคืนหรือฮีโร่กับวายร้ายนั่นเองโดยเปิดเรื่องมาที่อเมริกามีวายร้ายตัวตลกออกมาปรากฏตัวก่อความวุ่นวายปล้นจับตัวประกันเด็กและผู้หญิงไปและคนที่ปรากฏตัวออกมาปราบวายร้ายก็คือพระเอกของเราที่แฝงตัวมากับกลุ่มวายร้ายซึ่งเป็นไซเคอร์หรือฮีโร่คลาส S มีพลังเพลิงที่มีความร้อนแรง หลังจากนั้น เจฟคนที่เขาไว้ใจก็ตามตัวให้เขาไปหาและพอไปถึงเจฟก็ได้มอบสิ่งสิ่งหนึ่งให้ก่อนโดนสังหารต่อหน้าโดยไซเคอร์คนอื่นๆด้วยความโมโหพระเอกจึงได้กระโจนเข้าไปต่อสู้แต่ก็สู้ไม่ไหว และพระเอกก็ได้โดนสังหารตกน้ำไปและได้ฟื้นขึ้นมาในร่างเด็กหนุ่มที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่ตายอยู่คาส้วมพอดีจากแก๊งบูลลี่ โดยที่เด็กคนนี้ครอบครองพลังรัตติกาลของ villain อยู่ จากนี้ชะตาพระเอกจะเป็นยังไงจากไซเคอร์คลาส S ผู้โด่งดังกลับต้องมาอยู่ในฝั่งของ villain ถ้าอยากรู้เรื่องต่อก็ไปอ่านได้ที่ Villain to Kill เรื่องนี้ก็มีถึง2ซีซั่นเช่นกันนะครับ Return to Player โดยโลกจริงๆที่เราอาศัยอยู่ได้กลายเป็นฉากของเกมคุณได้กลายเป็นผู้เล่นคนที่สนุกกับเกมไม่ใช่เราแต่เป็นเหล่าเทพเจ้า และประโยคแรกที่เปิดเรื่องขึ้นมาคือคุณได้เคลียร์เกมแล้วฉากจบจะเริ่มณบัดนี้ และคุณได้บรรลุฉากจบสุดเศร้าโลกที่เดียวดาย และด้วยเงื่อนไขที่เขาไม่สามารถเคลียร์เกมนี้ได้เขาจึงตัดสินใจจะปลิดชีพตัวเองทันใดนั้นก็มีหน้าต่างเกมปรากฏได้ให้โอกาสครั้งที่2กับเขาเพื่อที่เขาจะได้ไปเริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่ต้นและเหลือแค่ความทรงจำไว้ให้เขาจะเปลี่ยนบทสรุปให้แตกต่างไปจากเดิมได้ไหมหรือจะล้มเหลวอย่างเดิมก็ไปตามอ่านต่อกันได้เลยนะครับที่ Return to Player บอกเลยว่าเรื่องนี้ผมชอบตัวเอกมากๆทั้งเก่งทั้งเหลี่ยมแล้วก็จะมีแบบขอบตาดำๆแบบคล้ายๆแอลจาก Death Note อะแบบมันเป็นบุคลิกที่ดูแล้วเหมือนคนฉลาดอะแล้วก็ฉลาดจริงๆด้วยมีแผน มีการเตรียมตัวที่ดีเสมอถึงจะ มีความทรงจำจากชาติที่แล้วก็เถอะแต่ว่าในชาติที่แล้วเขาก็เป็นคนสุดท้ายที่ยังรอดชีวิตอยู่เลยนะ เขาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันคนนี้ยังไงก็ไปอ่านต่อได้ Return to Player นะครับ เรื่องต่อไปที่จะแนะนำคือ สุดยอดฮันเตอร์สายคลีนเปิดเรื่องมาด้วยทีมปฏิบัติการที่กำลังจะลงพื้นที่เพื่อเคลียร์ dungeon และก็มีผู้สื่อข่าวคนหนึ่งได้ถามถึงการใช้ความรุนแรงกับทีมทำความสะอาดซึ่งตัวเอกเราก็พูดออกไปว่าไม่จริง และดูจะโกรธกับคำถามมากๆเขามักใหญ่ไฟสูงและเกลียดคนที่มาขวางทางที่สุด เขาคือฮันเตอร์ระดับ SSS และเป็นอันดับหนึ่งของโลก ระหว่างทางที่เดินทางกลับสมาคมหลังจากที่เคลียร์ dungeon เสร็จ เขากลับโดนลอบโจมตีโดยกลุ่มที่มีมาเพื่อจัดการผู้มีพลังพิเศษพร้อมกับเครื่องมือทันสมัย ได้รุมยำตัวเอกจนน่วม แต่ถึงยังไงเขาก็สู้ไม่ถอย ทั้งโดนรถบรรทุกชน ทั้งปืนรุมยิง เขาคิดว่ายังไงเขาก็ไม่ตาย สู้มาเป็นพันๆครั้งแล้วด้วยร่างกายนี้ จนกระทั่งได้เห็นปืนไททัน ที่มีแสงสีฟ้าและใช้สำหรับกวาดล้างผู้มีพลังพิเศษ และหลังจากที่เขาเสียชีวิตก็ปลด skill ลับ เวรกรรม ก็คนชั่วเนาะ และได้ย้อนกลับไป 10 ปีก่อน อาชีพที่ถูกจัดสรรตามเวรกรรมของชาติที่แล้ว และอาชีพที่เขาได้ก็คือ ทีมทำความสะอาด dungeon เรื่องนี้นะครับ ตอนแรกๆนึกว่าอ่านในเรื่องของตัวร้ายซะอีก ตัวเอกนิสัยดีเราอาจจะเบื่อกันแล้ว แบบนี้ก็สนุกแปลกใหม่ดี เขาต้องตามสืบว่าใครสังหารเขาเมื่อชาติที่แล้ว และทำตามเงื่อนไขของ skill เวรกรรม เรื่องต่อมาใครที่ชอบเกี่ยวกับเวทมนต์ไม่ควรพลาดกับพระเอกที่เก่งหล่อเท่มากๆ ในเรื่องจอมเวทเกิดใหม่ในรอบ 66,666 ปี เลขอย่างสวยเลย เป็นเรื่องของ Diablo Volpi จอมเวทแห่งศาสตร์มืด ผู้ที่ต้องต่อกรกับเทพทั้ง 12 และได้ตกหลุมพรางเหล่าเทพ แต่เทพปราบเขาไม่ได้จึงรวมตัวกันเพื่อรุมผนึกเขา หลังจากที่เขาโดนผนึก เวลาก็ผ่านไป 66,666 ปี ก็ได้มาจุติเกิดใหม่ในตระกูลใหญ่ ชื่อว่าเจมี่เวลตัน เขานั้นเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของพ่อแม่ ซึ่งก็ทำให้เขาเหนื่อยไม่น้อยเลยแหละ เนื่องจากเขาจดจำเรื่องของตัวเองเมื่อชาติก่อนได้ ก็เลยต้องแสดงเป็นคนยิ้มแย้มสดใสตลอดเวลายังไงล่ะ แต่เขาก็ต้องการกลับเป็นจอมเวทที่ยิ่งใหญ่อีกครั้ง เพื่อล้างแค้นเหล่าเทพที่ผนึกเขา บอกเลยว่าเนื้อเรื่องน่าติดตามสุดๆ และตอนนี้ก็มีให้อ่านเกือบ100 ตอนแล้วนะครับสำหรับผมก็ต้องรอสัปดาห์ต่อสัปดาห์ต่อไปนะ สนุกมากคนที่ชอบเรื่องเกี่ยวกับเวทมนต์และพระเอกเก่ง ไม่ควรพลาดนะครับ Captain Cat แนะนำเลย ต่อไปจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับจอมยุทธวิชากำลังภายในศิลปะการใช้อาวุธอย่างอสูรคลั่งผู้หวนคืน เรื่องเปิดมาที่หน้าผาสูงแห่งหนึ่ง มีชายเสื้อแดงคนหนึ่งที่แพร่มถึงความหลังอย่างพูดไม่หยุด และมีกลุ่มสำนักมารที่ตามไล่ล่าเขาเรียกเขาว่าอสูรคลั่ง เขามาทวงสิ่งที่อสูรคลั่งขโมยไปนั่นคือหยกสวรรค์ แต่พอพวกเขามาหยุดการพูดของอสูรคลั่งจึงขู่จะทิ้งหยกสวรรค์ลงหน้าผา และก็ให้เขาพูดแพร่มต่อไป จนทางสำนักมารเอื่อม และด่าว่าอสูรคลั่งที่ว่าผีเจาะปากมาพูดน่าจะเป็นเรื่องจริงสินะ เมื่อโดนขัดจังหวะอสูรคลั่งก็ขู่จะทิ้งอีกครั้ง และก็ได้เถียงกันไปมาเนื่องจากอสูรคลั่งโดนไล่ล่าจนไม่ได้กินไม่ได้นอน ไม่ได้อึ แต่พี่แกดูจะเคืองที่ไม่ได้อึ หลังจากนั้นอสูรคลั่งจึงตัดสินใจกลืนหยกสวรรค์เข้าไป และได้เข้าต่อสู้กับสำนักมาร ด้วยความเหนื่อยล้าการต่อสู้จึงจบลงด้วยการที่เขากระเด็นตกหน้าผา หลังจากนั้นเขาก็ได้ไปโผล่ที่สว่างที่หนึ่งได้พบกับยอดเซียนเนื่องจากหยกสวรรค์ที่กลืนเข้าไป หลังจากได้พูดคุยกันยอดเซียนก็ได้ตัดสินใจมอบโอกาสครั้งสุดท้ายให้อีกครั้งแต่ก็แลกกับการที่ยอดเซียนจะต้องรับโทษและไม่สามารถช่วยได้อีก และอสูรข้างเขาก็ลืมตาตื่นอีกครั้งในโรงเตี๊ยมที่เคยอยู่สมัยเด็กเขาชื่อลีจาฮา บอกเลยว่าสนุกมากๆอีกเรื่องตัวเอกเป็นคนที่เทาๆและอีกสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของเรื่องนี้คือเขาเขียนมาให้ตัวเอกปากแซบมากๆคืออ่านไปขำไปอะบางทีใครที่ชอบตัวเอกพูดเยอะๆพูดเก่งๆปากแซบไม่ถ่อมตัวแถมชอบคำยกยอฮามากๆเลยแหละก็มาอ่านต่อกันที่อสูรคลั่งผู้หวนคืนนะครับ นี่เป็นเรื่องสุดท้ายใน list นี้แล้วแหละนะครับว่าด้วยเรื่องที่วันหนึ่งจู่ๆก็เกิดสี่เหลี่ยมประหลาดเกิดขึ้นทั่วโลก ทุกคนเรียกมันว่าเกต เกตนั้นมาพร้อมกับพวกปีศาจและยังทำให้มนุษย์บางคนได้รับพลังพิเศษ และนี่คือจุดเริ่มต้นของผู้ชายที่ชื่อฮันยูจินและน้องชายของเขาทำให้น้องชายของพระเอกนั้นกลายเป็นสุดยอด hunter ระดับ S ส่วนเขานั้นอยู่จุดต่ำสุดคือระดับ F และน้องชายก็ทอดทิ้งเขา แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่เคยเกลียดน้องชายเลยสักครั้งเขานั้นต้องต่อสู้เพื่อเอาตัวรอดเพื่อปากท้องของตัวเองในแต่ละ dungeon ที่เข้าไป ฮันยูจินจะมีชีวิตรอดออกมาได้เสมอแม้ว่าทุกคนจะตายกันหมด จนทุกคนไม่อยากจะคบค้ามองเขาเป็นตัวซวยและได้เกิดเรื่องใน dungeon หนึ่งที่มีระดับต่ำแต่กลับพบเจอ monster ที่เป็นมังกรระดับหนึ่งที่ไม่เคยมีใครโค่นได้แน่นอนว่าทุกคนตายหมดเหลือเพียงฮันยูจิน แต่ตอนที่สิ้นหวังที่สุดน้องชายเพียงคนเดียว hunter ระดับ S ก็โผล่มาช่วยไว้และได้เข้าต่อสู้กับมังกรอย่างดุเดือดเขาก็ได้รู้ตลอดเวลาที่ผ่านมาน้องชายไม่ได้ทอดทิ้งเขาแต่ต้องการปกป้องพี่ชายในแบบของเขาเองและพิษบาดแผลจากการที่เข้ามาปกป้องพี่ชายทำให้น้องชายเสียชีวิตต่อหน้าฮันยูจินทำให้เขาได้รับผลของ skill พิเศษจนสามารถสังหารมังกรตัวนี้ได้หนึ่งในรางวัลที่ได้คือหินอธิษฐานเขาจึงขอให้ย้อนกลับไปก่อนที่จะเกิดการปลุกพลังตัวเขา เรื่องนี้สนุกไปอีกแบบนะครับเพราะปกติเราจะเห็นพระเอกเก่งเทพในเรื่องประมาณนี้แต่พระเอกเรื่องนี้ไม่ได้เก่งด้านต่อสู้เลยแต่ก็มีแต้มต่อเรื่องประสบการณ์อย่างมากเป็นผู้ฝึกสอนให้ hunter อีกหลายๆคน จบไปแล้วนะครับสำหรับมังฮวาที่พระเอกตายแล้วเกิดใหม่หรือย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีต เพื่อนๆชอบเรื่องไหนใน list นี้หรืออยากให้ผมนำตัวละครไหนไม่ว่าจะเป็นเกมอนิเมะมังงะมังฮวาก็บอกกันมาได้เลยนะครับ เช่นเคยก็ผมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม Captain Cat ลาไปก่อนสวัสดี